พี่น้องมากินตำกล้วยนำยายจ้า ยายตำกล้วย ใส่บักเขือคืน ใส่บักเฟียงนะจ๊ะเนาะ ใส่ตะไคร้ ใส่บักนาวจ้ะนี่ ยายใส่บักนาว มาตำนำยายจ้ะ ใส่บักเฟียง ใส่บักเขือคืนจ้ะ เมื่อกี้ยายใส่ตะไคร้กับบักนาวลงไปแล้ว ยายก็ใส่อีปูดองจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่อีปูดอง ใส่ตอนปลาแดกนะจ๊ะเนาะ แล้วยายตำแหลกกันจ้ะ พี่น้อง ยายก็สิใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะ น้ำปลาแดกนะจ๊ะเนาะ ปลาแดกต้มเฮานี่แหละจ้ะ ใส่บักขามเปียก มันค่อยแซ่บจ้ะ มาเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนล่ะ มากินนำยาย พี่น้องใหม่พี่น้องเก่าก็มากินจ้ะ ยายก็สิใส่อีปูดองนะจ๊ะเนาะ ยายดองอีปูจ้ะ ได้ใส่อีปูดองจ้ะ มันๆ จ้ะพี่น้อง อีปูนาเฮานี่แหม น่ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำยาย ปูนาดอง ตัวน้อยๆ จ้ะ มันๆ ใส่สามตัว สามตัว สี่ตัว <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาจีกปลาแดกนำยาย ยายสิตำสู่กินแซ่บๆ จ้ะ มันๆ นะจ้ะ ยายแกะเอาแต่เอิกมันดอง อันนี้น้ำปลานะจ๊ะเนาะ ยายเอาน้ำปลาดอง บ่ใส่หลาย ย้านมันเค็ม เพราะว่าสิใส่ตอนปลาร้านะจ๊ะเนาะ ยายก็สิห่อใบบักหุ่งนะจ๊ะ ใบบักหุ่งห่อ แล้วในนี้ก็ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะเนาะ ใส่บักนาว ใส่บักเฟียง ใส่ตะไคร้ โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย มากินนำยาย ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะเด้อ ใส่ปลาร้าตอนนะจ๊ะเนาะ ใส่ปลาร้าโตไว้ใส่กีก พี่น้องเบิ่งปลาแดกยาย แซ่บแซ่บ มีโตแข็งๆ มีโตใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ จ้ะ <laughs> ยายสิเอามาใส่อันนี่แม่จ้ะ มาใส่ตำข่า โอ้ ตำอันเมี่ยงกล้วยนะจ๊ะเนาะ <laughs> หลงว่าสิตำข่าก็เลยบ่ได้ตำนะ ตำกล้วยก่อน ใส่ตัวหนึ่งจ้ะ มันหลายเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ ย้านมันเค็มใส่หลาย บ่มีหมู่กิน ถ้าพี่น้องบ่มากินนำจ้ะ <laughs> ลูกบ่อยู่จ้ะ ถ้าเขาอยู่เขาก็สิกินนำล่ะ เขามักปลาร้า สะออนปลาร้าตัวใหญ่ มาเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนล่ะจ้ะ เฮาใส่อีปูดอง ใส่ นี่กะปิ ลืมซื้อ วานนี่ไปตลาดอยู่ ลืมซื้อกะปิ กะปิหมดพอดี ใส่กะปิก็แซ่บเด้อจ้ะเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง พุ้นน่ะ ตอนปลาแดกตอนใหญ่ๆ ซะละ ห่อก่อน ชิมก่อนจ้ะ พี่น้อง ที่มีใบบักหุ่งกับแกล้มนะจ๊ะเนาะ แซ่บๆ ใบบักยม ใบบักยมห่อ ใบบักหุ่งห่อ แซ่บๆ ซิมก่อนจ้ะ ซิมก่อน มาซิมยาย ใส่ปูดองละแซ่บ ตำบักหุ่งยามมื้อคืน ดึกดื่นเที่ยงคืนยายก็ตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บ ยายใส่พริกหลาย ยายก็ย้านนะ ใส่แล้วย้าน ตอนบักพริกยายย้าน <laughs> มันทั้งแซ่บจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาซิมนำยาย ห่อใบบักหุ่ง ใบบักนาวถืกกันจ้ะ เว้าบ่ได้พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ เว้าบ่ได้คำใหญ่ ซิม ซิม ซิมจ้า มาซิม ซิมอีหลีเด้อนี่ หมดจานนี่ หมด ถามว่าหมดบ่ หมดจ้ะ หมด ตำหยังก็หมด ยายตำ มันแซ่บนะจ๊ะเนาะ แนวแซ่บ เฮาหิวอีหลีเด้อ เฮาก็กินแซ่บนะจ๊ะเนาะ ค่อยกินได้หลาย คำใดก็แซ่บ ใส่บักหุ่งมาเป็นจวนจ้ะ ชิมก่อน ชิมจากสามคำก่อน ชิมคำใดก็แซ่บคำนั้นพี่น้อง มากินนำยายจ้ะ เอิ้นมาสุผู้สุคนเด้อ <laughs> ช่างซัมมิ่ง ช่างร้านเล็บ ร้านปุกกระปุกแนวสปา มากินนำยาย ทีมช่าง เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาสุผู้สุคนล่ะจ้ะ เอิ้นเบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ กินเปียกบักนาวใส่เด้อจ้ะเนาะ ห่อเปียกบักนาวใส่แซ่บๆ ยายมีแม่เป้งอยู่ มันอยู่ในช่องฟรีซแล้วยายเลยบ่ได้เอามาเวฟใส่ พี่น้องมา มาจ้า ห่อ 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 ห่อคำใดก็แซ่บคำนั้น ปูดองแซ่บคัก มันครบเครื่องเนาะจ้ะเนาะ เครื่องแน่นๆ แซ่บคัก หมดจ้ะนี่ หมดบ่นะ หมด <laughs> หมดตู้เดีย <laughs> หมดตู้เดียจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง คิดฮอดเนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดทุกคนล่ะจ้ะ ผู้เพิ่นกินเป็น ขอโทษผู้เพิ่นบ่กินเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ผู้ลางคนเพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็บ่กินดอกหวา แซ่บเนาะ ตำใดก็แซ่บนั่น อยากไปตำขายอยู่เด้จ้ะ คือสิได้ขายดี มันแซ่บ พุ้นน่ะ ตอนปลาแดกยายแหม เนื้อแน่นๆ ซะเหรอ มื้อรุ่นยายสิเฮ็ดคลิปไปเบิ่งดอกจ้ะ สูตรวิธีทำจั่งใดก็แซ่บนะจ๊ะเนาะ หมดนี่จ้ะ หมด หมดคือเก่า ที่ตำน้อยตำหลายก็หมดคือเก่า มันแซ่บ มันหิวพร้อมนะจ๊ะเนาะพี่น้อง คลิปก็สิยาวเนาะจ้ะเนาะ ยายก็บ่อยากเฮ็ดคลิปยาว เอาจ้ะ ต้นอยู่ข้างบ้านล่ะ หักมาโลด <laughs> แนวมัก ใบบักนาวนั่นแซ่บคัก บ่ได้เก็บใบบักนาว บักนาวมีอยู่ มันต้นน้อยๆ อยู่ บ่ได้เก็บมันจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายเด้อที่เข้ามาคอมเมนต์ยายจ้ะ พี่น้องทุกคนล่ะจ้ะ ผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์ยาย ยายก็สินี่ล่ะจ้ะ นำหาเอาเมี่ยงไปส่ง <laughs> ส่งทุกบ้านจ้ะ ไปช้าก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ ไปคือเก่าจ้ะ มันแซ่บ นั่นยายตำได้แซ่บแนวนั้น ขอบคุณหลายจ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบตรงนี้จ้ะเนาะ ขอบคุณหลายจ้า สวัสดีจ้า